สวัสดีแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดมินมีเวลาว่างพอดีนะ ก็เลยมาตัดต่อคลิปนะครับ รีวิวเที่ยวทุ่งบัวแดงบึงละหานอำเภอจัตุรัสนะครับ เป็นเป็นทริปที่แอดมินก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีมีโอกาสก็เลยมานะครับ เนี่ยครับถนน นี่ ถนนค่อนข้างโอเคนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกรังแต่ว่าเป็นลูกรังที่เหมือนกับตั้งใจที่จะพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้มางานได้สะดวกสบายนะครับ จริงๆช่วงลูกรังมีอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถือว่าไม่ไกล จริงๆ เพราะว่าแอดมินเจอสภาพที่หนักกว่านี้มาแล้ว <laughs> นะครับเนี่ยพอแอดมินจอดรถเสร็จก็เดินมานะครับ จากที่จอดรถ นี่ตรงนี้ก็เห็นเป็นเป็นคลองตรงนี้นะ เหมือนเขาจะขุดลอกทำแข่งเรืออย่างนี้นะครับ
แต่ว่าตีครั้งแรกกับครั้งที่สองไม่ชอบยังไงนายกว่าจะดังกว่าแต่เวลาภาคกลางแล้วประมาณนี้
นะครับมีของขายมีอะไรงาน มีป้ายบอก ทุ่งบัวแดงวิถีชุมชนอะไรของเขาไปนะครับ
นะครับ อาคู่ชิงครับคู่ชิง
นี่มีป้ายมีอะไรบอกนะ นี่มองไกลๆก็เห็นเขากำลังซ้อมพายเรือกันอยู่ นี่ครับ ประดับตกแต่งซุ้มทางเข้าโอเค
นายกอัดฉีดอีกเท่าไหร่ก็พอเลยพันก็
ผ้าขาวม้าเยอะเลย นี่ครับแอดมินก็เดินมาเรื่อยๆเออดูบรรยากาศคร่าวๆนะ
บ้านกอกนะครับบ้านกอก
มาเดินขึ้นมานี่เห็นพี่เขายังพายเรือกันอยู่
อยู่ไหนเนาะบ้านกอกยกมือหน่อยครับบ้านกอกทีมงานบ้านกอกโอ้
อืม
นายกว่าสิให้อยู่อีกหา
แอดมินก็เดินขึ้นมานะครับ มาถึงตรงจุดนี้แหละ
งานหน้าก็จะเจอกันอีกว่าในคู่นี้นะ
บริเวณ อ่า
นะครับ
คูรอบบึง
โอ้
เขาเรียกอะไรสันเขื่อนเหรอไม่น่าไม่ใช่
จะไปแต่งออกคักหลาเจ้าของใบมาแล้วนะเคยเราต้องเจอกันเนี่ย
<laughs> นี่ครับก็มีป้ายยินดีต้อนรับนะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ถ่ายรูปได้ ด้านหลังก็จะเห็นสะพานไม้ยาวทีเดียว แอดมินได้ยินเขาแข่งกองเสงก็เลยเดินมาดูนิดนึงนะครับ เนี่ยเขากำลังตีกันอยู่เลย ตึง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 อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแอดมินยืนยืนดูเขาตีจนจนจบนะ แต่ว่าถ้าเอามาลงคลิปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะยาวเกินไป ก็ตัดให้ดูบรรยากาศว่าเขาแข่งกันยังไงแบบนี้เนาะ นี่เบิงแงงบัวแดงบึงละหานนะครับ นี่ครับวิวตรงนี้ แล้วก็จะเดินลงไปนะตามนี้เลยนะครับ ขวามือก็จะเป็นสะพานไม้ยาว ยาวมากประมาณสามร้อยเมตรได้ คือยาวจริงๆอ่ะ เดินแบบเดินขาล่างเหมือนกันนะ <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเดินดูตรงนี้ นี่มีป้ายจุดเช็คอินอีกที่นึงนะครับ แล้วก็มีท่าเรือนักท่องเที่ยว ตรงนี้สามารถเช่าเรือได้นะครับ อ่า แต่ตอนที่แอดมินมานี่แบบมันสายละเกือบเที่ยงละ แดดเปรี้ยงเลย คือล่องออกไปก็ไม่รู้จะไปดูอะไรนะครับ เพราะว่าบัวหุบไปหมดละ นี่วิวนะครับ นี่ เนี่ยคลิปตรงนี้แอดมินน่าจะตัดไปเป็นไฮไลท์ อ่า นะครับ ประมาณนี้ นี่ ดูนะครับ ก็มีคนเดินชิลๆนะครับ จริงๆวันที่ไปก็ถือว่าโชคดีนิดนึงตรงที่ อ่า แดดมันไม่ได้ร้อนมาก ถึงมันจะใกล้เที่ยงแล้วนะ นี่ประตูทางเข้าเดินเข้าไปนะครับ เอ๊ สะพานไม้ คือเป็นสะพานไม้ที่แบบช่วยกันสร้างขึ้นมา แล้วก็มีไม้เก่านะครับ อ่า ทางจังหวัดก็พยายามสร้างไฮไลท์ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเนาะ เพราะมันจะช่วยทำให้คนมาเที่ยวจังหวัดเราเยอะขึ้นนะครับ พอคนมาเที่ยวมาใช้เงินมาอะไรแบบเนี้ย ก็ดึงเงินเข้าจังหวัดนะครับ มันก็จะทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันดีขึ้น อ่า ก็เป็นความพยายามอีกอย่างหนึ่งที่ต้องช่วยกันทำช่วยกันสร้างนะครับ คนก็มาเที่ยวบ้างอยู่นะ แต่ด้วยความที่ตอนแอดมินไปเนี่ยมันเป็นวันธรรมดา เป็นวันธรรมดาแล้วก็สายมากแล้ว แดดก็อาจจะร้อน คนก็อาจจะมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอ่อ บัวก็หุบไปหมดแล้ว ดู หุบหมดแล้ว เอ่อ ดูนกดูไม้ดูบัวดูอะไรไปนะครับ ตามภาษา เอ่อ อยากให้เห็นวิวนะครับ เห็นวิวที่บึงละหานสวยงาม ธรรมชาติยังดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เดินไปสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ย ดูวิวมุมกว้าง เห็นไหม แต่มีท่าเรือมีอะไร สวยงามน่ามาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนชัยภูมิเองหรือว่าคนต่างจังหวัดนะครับ แอดมินก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวลองดูสักครั้งหนึ่ง คือมันเข้ามาไม่ลึกจากถนนใหญ่ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ คือแอดมินเคยไปพยายามแบบไปดูทะเลบัวแดงทุ่งบัวแดงอย่างเงี้ยที่มันที่มันไกลกว่านี้ แล้วก็เข้าไปลึกกว่านี้มาแล้ว แอดมินก็ว่าบ้านเราเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคน่ามาดูวิวท่าเรือโอเคเลยนะนะครับ สักพักแอดมินก็เดินขึ้นมาจากสะพานตรงนั้นแหละ มาดูว่าด้านบนก็จะมีตลาดนัดเหมือนเป็นตลาดโบราณตลาดย้อนยุคอะไรแบบนี้เนาะ อ่า มีคนมาขายของขายอะไรสำหรับบริการนักท่องเที่ยวเนาะ มีซุ้มมีจุดให้เช็คอินเนี่ย ร่องเรือรับอรุณอุ่นไอรักบึงละหานอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆถ้ามาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยบึง บึงที่แบบรับแสงตะวันเช้าอย่างเงี้ย ดอกบัวกำลังบานสะพรั่งอย่างเงี้ยนะ แอดมินว่าน่าจะบรรยากาศดีมากสุดๆ แล้วก็ประทับใจทีเดียว อันนี้อาจจะมาร้อนนิดนึง อ่า แต่ก็ยังโอเคนะ ก็ยังมีอะไรให้ดู ยังมีซุ้มให้เที่ยว ให้พัก ให้กินข้าว ให้นั่งลม กินลมชมวิวอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันใกล้น้ำอะครับ ถึงมันจะแดดร้อนหน่อย แต่ว่าด้วยความใกล้แหล่งน้ำ ใกล้อะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะเย็นกว่าที่อื่นนิดนึง ก็เย็นใช้ได้ <laughs> นี่ครับ ซุ้มต่างๆ ขายของ ขายอาหารอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ก็มีคนมาเที่ยวมากินมาทำอะไรนะ เนี่ยแอดมินยืนดูพี่เขาทอดลูกชิ้นนะ น่ากินมากเลย นี่ น่ากินไหม ดู โอ้โห เนี่ยครับ จากนั้นก็ซื้อน้ำมาแก้วหนึ่ง <chuckles> แล้วก็เดินเล่นต่อไปนะครับ เพื่อที่จะมาดูเขาแข่งเรือนะ แข่งเรือ ก็เป็นกิจกรรมแบบแข่งแบบสนุกๆนะครับ ไม่ใช่แบบฝีพายแบบเอาจริงเอาจังอะไรมาก คือจริงๆแอดมินเนี่ย เกิดอยู่มุกดาหารเนาะ เป็นมุกดาหารบ้านเกิดเนี่ย เขามีแข่งเรือแบบระดับฝีพายเรือยาวอ่ะ มัน แอดมินก็เลย เออ แวะมาดูหน่อยว่าเขาจะแข่งยังไง เออ แล้วก็มีขายลอตเตอรี่ด้วยนะ ทุกที่ขาดไม่ได้ ยิ่งใกล้ปลายเดือนเท่าไหร่ยิ่งเจอบ่อยนะครับ นี่ตลิ่งตอนนี้ก็สูงชันนิดนึงนะครับ เออ นี่ลงมาแล้ว ก็นั่งดู รอดูเขาแข่งเรือนะครับ นี่อยากรู้ว่าเขาแข่งกันยังไง นี่ คือ คือแบบเป็นกิจกรรมที่สนุกอะ <laughs> นี่ แข่งไม่ไกลนะครับเนี่ยประมาณจากจุดเนี้ยถึงนี่คือเส้นชัยที่เห็นไกลๆลิบๆมีคนถือธงแดงอยู่ นี่ริมตลิ่งก็มีคนมารอดูเหมือนกันนะ นะครับ นี่ สภาพแข่งจากเมื่อกี้ไปถึงจุดนี้ นี่ดูพี่ๆเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่กำลังใส่ชูชีพ อ่า แล้วก็ลงเรือนะครับ อ่า มีเรืออยู่สองลำ มีเรืออยู่สองลำ คือจับฉลากด้วยว่าใครจะได้เรือลำไหนนะครับ มันก็จะต่างกันนิดนึงเรือ นี่กำลังลงเรือกันแล้ว กำลังวิทน้ำออกจากเรืออยู่ นี่ ดูนะครับ ก็เตรียมตัวช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าคือเข้าใจแหละว่าไม่ใช่ฝีพายอาชีพเนาะ <chuckles> นี่แล้วความสนุกมาเริ่มจากจุดนี้ครับ โอ้วันนั้นแอดมินนั่งดู คือแบบพี่เคก็พยายามพายนะ แต่ว่าไม่รู้ยังไง มีแต่จะเข้าฝั่งอย่างเดียวเลยนะครับ นี่กำลังจะสตาร์ท นี่แข่งกันไปแล้ว โอ้โห คือแบบ นี่ รู้สึก รู้สึกลำฝั่งซ้ายมือที่ใกล้เราเนี่ย จะพายเรือเป็นกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะ คือทิ้งห่างกันหลายช่วงตัวมากนะครับ <chuckles> ดูบรรยากาศ พายเรือ แข่งพายเรือ ห้าฝีพาย นี่ โอ้โห ลำนี้พี่แกยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่เลยนะครับ ซึ่ง <chuckles> ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่สนุกดี เออ ผมก็นั่งดูนะครับ นั่งดูว่า เออ มันจะเป็นยังไง ครับ เออ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย คือกองเชียร์จะสนุกมาก กองเชียร์สนุกมาก เชียร์แบบ <chuckles> โอ้โห โอ้ ลำนั้นเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ แต่ว่าลำนี้ก็ไปเรื่อยๆ การแข่งขันที่สนุกสนานดีนะครับ อ่า แต่ว่า นี่ ลำนั้นเข้าไปแล้ว ลำนี้กำลังไป บรรยากาศมัน มันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะ <laughs> คือมันมีแต่ความสนุกสนานนะครับ คือแบบ คนแข่งเขาก็มีความสุขในการพายเรือ พายเรือเล่นกัน เพียงแต่ว่าแดดมันร้อนนิดนึงนะครับ วันนั้นคือมันก็เป็นช่วง ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยง เที่ยงเกือบบ่ายโมงอะครับ แต่มันก็ยืนดูเขาแข่ง ยืนดูอยู่ประมาณ สองสาม คู่นะครับ ก่อนที่แอดมินจะกลับออกมา เป็นบรรยากาศที่ สนุกสนาน นี่แล้วก็พายเรือกลับมานะครับ นี่ลำนี้เข้าเส้นชัยก่อน พายกลับมาก่อน อันนี้เข้าเส้นชัยทีหลังนะครับ ค่อยๆกลับมา นี่ดูดูครับ สังเกตดูมีแต่แบบพี่แกพายแบบจะเข้าฝั่งอย่างเดียว <laughs> ต้องเอา ต้องเอาไม้พายผลักออกจากฝั่งนะครับ เรือมันอาจจะเสียศูนย์หรือไงไม่รู้นะครับ นี่คู่นี้มาดูอีกคู่ อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างพายเป็นกัน อ่า นะครับ เท่าที่ดู มันจะเป็นคู่ที่แบบสูสีอ่ะ โอ้ ไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก นี่ คือเวลาพายไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ บางทีเรือมันก็แบบ มันก็ไม่ตรงอะครับ มันก็ไปแบบ เลี้ยวไปโน่นนั่นนี่มั่ง โอ้โห ออกนอกเลนมั่ง อ่า ดูครับนี่ครับ ฝั่งซ้ายอยู่ดีก็จะเข้าขาฝั่ง นี่ครับ เป็นคู่ที่สูสีครับ คู่นี้สูสีมาก แอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลำไหนชนะ นะครับ อีกคู่นึงก่อนแอดมินกลับเนี่ย ดูความสนุก <laughs> พายแล้วก็มาชนกันอย่างนี้นะครับ เป็นอะไรที่สนุกมาก และกองเชียร์สนุกกันมากนะ ดูบนฝั่ง แล้วแบบเนี่ยครับ โอ้โห แล้วก็ มีแต่จะเข้าฝั่งอย่างเดียวครับ เป็นบรรยากาศที่แบบสนุกจริงๆ อา เป็นสีสันช่วงหนึ่งของการท่องเที่ยวบ้านเรานะ อา จริงๆก็สนุกสนานครับ มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจริงๆนะครับ แอดมินก็โชคดีที่ได้ไปเจอแล้วก็ได้ไปดูพอดีนะครับ หลังจากนั้นน่ะแอดมินก็กลับบ้านนะครับผม นี่ครับช่วงท้ายคลิป อ่า โอเค โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ